โซ่กล้องลายทนทนตันตันแนะนำเลยจ้าที่เขาทนอย่างเงี้ยเพราะว่าลักษณะเขาเป็นกล้องต่อๆกันแบบนี้นะคะแล้วก็มีความถี่ทั้งเส้นแบบนี้อ่ะดังนั้นการหักการแตกก็คือขาดยากก็คือเป็นแบบว่าเลเวลต้นๆของลายที่ทนนะคะนอกจากทนแล้วนะคะก็เล็กแล้วก็ตันด้วยนะคะอันนี้แวมเทียบกับคอหนึ่งสลึงลายอื่นไม่ว่าจะเป็นลายโซ่ด้านซ้ายมือแล้วก็ด้านขวาเป็นลายเบนนะคะเห็นไหมโซ่กล้องเขาก็จะมีความเล็กแล้วก็ตันขนาดไหนเอาไม้บรรทัดมาวัดดูก็ประมาณหนึ่งมิลเท่านั้นเองใครคิดภาพไม่ออกแวมใส่ให้ดูก่อนอันนี้เป็นหนึ่งบาทนะคะเป็นโซ่กล้องหนึ่งบาทอันนี้จะเป็นของคุณผู้ชายก็คือสวมหัวได้เลยเห็นว่ามันมีความเล็กแล้วก็มีความทนมากนะอันนี้เหมือนสองสลึงเหมือนกันนะแวมว่ายอดฮิตขนาดนี้เขาก็เลยทำทุกน้ำหนักเลยตั้งแต่หนึ่งสลึงขึ้นไปสองสลึงหนึ่งบาทสองบาทมีหมดใครเคยใส่ลายนี้บอกแวมหน่อยแล้วก็ใส่มากี่ปีแล้วจ๊ะ